ครับ มายามเบ็ดคือเก่าแล้วครับ มา รอบนี้มาเบิ่งกัน มันปลาหยังนี่ ถืกบ่ เอ้า ถืกอยู่ครับ เบิ่งนะครับ นั่น ปลาหยังพี่น้องว่า นั่น เอา เดี๋ยวขึ้นมาโลดครับ เนาะ เฮ้ย ไซส์สวยๆ ครับ ปลาช่อน ปลาช่อนครับนี่ ไซส์สวยๆ นะครับ ไซส์สวยๆ เลย ปลาช่อนนะครับ นี่ ไซส์งามๆ เอา มาอีกแล้วนะครับ นี่ คาเบ็ดอยู่นะครับ เนี่ย ไซส์สวยๆ เลยนะครับ นี่ ปลาช่อนไซส์สวยๆ โอเคครับ มันๆ แล้ว มาเบิ่งกันนะครับ นี่ว่ามันปลาหยังนะครับ นี่ เห็นบ่ครับ หมุนเอเล่อยู่นี่นะครับ เอา อุ้ย ปลาค่อใหญ่ครับ ปลาค่อใหญ่ นี่ อุ้ย ตัวบักใหญ่เลย เบิ่งนะครับ เอ้ย สวยงามนะครับ ตัวนี้ เบิ่งดู ตัวใหญ่มาก มาอีกแล้ว มาอีกแล้วครับ ปลาค่อนะครับ เอ้ย เบิ่งเนี่ย บักใหญ่เลยนะครับ พู้นนะ เอ้ย นะครับ ได้การ ได้การเลยครับ อุ้ย เบิ่งดู อู้ ใครอยู่ เบ็ดทะลุครับ ทะลุ ทะลุนะครับ เบิ่งดูครับ ไป บักใหญ่เลยตัวนี้นะครับ ไซส์สวยๆ นะครับ ไซส์บิ๊กๆ นะครับ ได้การครับ ใส่เบ็ดกันนะครับ กับไอ้จอยนะครับ อ้าย เป็นไดอ้ายมื้อนี้
เออ
เป็นได
ไคแน่
ฮะ
ไคแน่
เป็นไดรอบนี้
รอบนี้ก็
พอได้ป่นอยู่บ่
พอได้ป่นอยู่ครับ
โอ้ คือมาตรฐานแท้วะ
พอได้ป่น พอได้ป่น
ใส่ เอาปากมาเบิ่งดู ใส่เดี๋ยวนี้ ปลา ตัวปลาเป็นจังได
นี่นะครับ
โอ้ ใส่งามแท้วะ
คาบหางกันออกมาเลย
แม่ คาบหางกันออกมาอีกต่างหาก ครับผม แม่ เอาลงไอ้ เอาลง
คาบหางกัน
มีฮอดคาบหางออกมา หมานแท้เจ้าแม่ แน่นอนแท้วะ คาบหางกันออกมาเลย เออ
ใส่อ้อ ใส่
ใส่ป่น
ป่น
ใส่ป่น ใส่แกงก็มีอยู่ เอาป่นอีกละ เออ หมานอยู่มื้อนี้
ได้ใส่กระสังตลอดอยู่นี่ ใส่ต้มส้มนี่
โอ้ ได้การ ได้การ ใส่นี่งาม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 
อันนี้ใส่จ้ำดองหรอกเนี่ย
อันนี้จ้ำบ่ เอาไว้เดี๋ยวถ่ายคลิปจ้ำมันนี่ ได้ละ ปลารวมห่อ
อยู่ในนี่แหละครับ
ไอ้ นี่นะครับ ได้กบตัวหนึ่งนะครับ ฝีมือจอยครับ มีกบตัวหนึ่งอยู่นะครับ นี่ครับ ปลาเฮาทั้งปลาค่อปลาดุกนะครับ นี่อยู่นำกันนี่แหละครับ โอ้ หมานอยู่เด้อมื้อนี้